ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไป สถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทย มีความมั่นคงทางการเงินสูงสุด ยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทย วันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานงานประกาศรางวัล องค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Human Rights Award สองพันยี่สิบห้า โดยได้มอบรางวัลแด่ท่านพันตำรวจโทปรีชาอับดุลเราะห์ประธานชมรมผู้ไกล่เกลี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยมีท่านพันตำรวจเอกนิพนธ์นิธิการุณเลิศผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม ดรพีรวัฒน์และดรทัชวินสุรเศรษฐ์ประธานที่ปรึกษาชมรมผู้ไกล่เกลี่ย ประธานกตตลจังหวัดนนทบุรีภาคประชาชน ประธานคณะขับเคลื่อนเพื่อการพัฒนาเขตพระนคร ประธานกกตลสนชนะสงคราม และคณะกรรมการชมรมไกล่เกลี่ยร่วมแสดงความยินดีด้วย ณ โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่น กรมศุลกากรจัดพิธีลงนามในบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการขนส่งของที่อยู่ในอารักขาของศุลกากร ทางรถไฟ และการเชื่อมโยงข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ระหว่างกรมศุลกากร กระทรวงการคลัง โดยนายธีรัตน์อัตนวานิชอธิบดีกรมศุลกากร และการรถไฟแห่งประเทศไทย กระทรวงคมนาคม โดยนายวีริศอมรปานผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย เพื่อพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของประเทศให้มีมาตรฐานระดับสากล และสร้างประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ประกอบการ ประชาชนและเศรษฐกิจของชาติ ณ ห้องรับรองชั้นสอง อาคารหนึ่ง กรมศุลกากร เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา นายอนันต์ นินมานนท์ นายกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรม สปท หกสิบ ปี เดินวิ่งมินิมาราธอน สองพันยี่สิบห้า กราบเรียนเชิญ ดรฉลาดขามช่วง รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง ให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวเปิดงาน และร่วมปล่อยตัวนักกีฬา เดินวิ่งมินิมาราธอน สองพันยี่สิบห้า ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มเวลา สี่นาฬิกา ณ บึงพลานชัย ลานสาเกตนคร หอโหวด อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด โดยได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ตลอดทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมจัดกิจกรรมในครั้งนี้ โดยรายได้หากค่าใช้จ่ายแล้ว จะนำไปเป็นทุนการศึกษาบุตรธิดาสมาชิกสมาคม และมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด
สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัด มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก